แต่ละที่ร้านปากหม้อเนี่ยอัตราส่วนผสมแตกต่างกันทำให้รสชาติหรือความเหนียวความนุ่มของแป้งเนี่ยไม่เหมือนกัน รวมไปถึงวิธีการหมักก่อนที่จะเอามาทำปากหม้อด้วยมันจะทำให้มีรสชาติของแป้งเพิ่มขึ้นเพราะแต่ละที่ก็จะไม่เหมือนกันเลยครับบางที่ก็จะใสบางที่ก็ขุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับอยู่ที่วิธีการของร้าน
อ๋อไปทางนี้ เจ็ดสิบเมตร สวัสดีค่ะตาอยู่สุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ดนะคะ ซอยปรีดีพนมยงค์สิบสอง เมื่อกี้ฝนตกแรงมากอันนี้ฝนเพิ่งหยุดตกนะ อ๋อถึงแล้ว ร้านปากหม้อปารีส เจ้าเก่าร้านดังสกลนคร มีเบอร์โทรนะเวลาเปิดปิด เก้าโมงครึ่งถึงหนึ่งทุ่มหยุดวันจันทร์ ป่ะเดี๋ยวเราไปนั่งกัน
ถ้าเป็น signature ของร้านสำหรับลูกค้าที่ยังไม่เคยทานก็จะแนะนำเป็นตัวข้าวเกรียบกรอบครับมีแบบใส่ไข่กับไม่ใส่ไข่แล้วครับแล้วก็ปากหม้อธรรมดา
ค่ะ
ปากหม้อธรรมดาแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อจะมีแบบน้ำใสกับต้มยำครับ
ค่ะ อันนี้เป็นสูตรของสกลนคร
ใช่ครับสกลนครครับ
อ๋อเป็นสูตรแท้ๆเลยเจ้าของเป็นคนสกลนครด้วยไหมคะ
เอ่อไม่ใช่ครับผมเป็นลูกเขยครับภรรยาผมเป็นลูกเป็นลูกสาวที่เจ้าของร้านที่สกลนคร ดั้งเดิมตั้งอยู่ที่สกลนครตั้งอยู่หน้าโรงหนังปารีสนะครับแต่ก่อนไม่มีชื่อร้านและลูกค้าเป็นคนตั้งชื่อให้อารมณ์ประมาณว่าก็เหมือนเอ่อลอดช่องสิงคโปร์ ผัดไทยประตูผีนะจริงๆเขาไม่ได้ชื่อผัดไทยประตูผีหรือชอบลอดช่องสิงคโปร์แต่เขาไปตั้งอยู่ณสถานที่นั้นอะไรอย่างเงี้ยฮะเขาก็เลยลูกค้าก็เหมือนกับว่าไปกินปากหม้อร้านไหนดีเออเอาไปกินปากหม้อหน้าโรงหนังปารีสก็ย่อๆกันไปเป็นปากหม้อปารีสอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราสั่งกันนะคะ ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อต้มยำเจ็ดสิบห้าบาทแล้วก็ปากหม้อไข่ม้วนมินิสี่ชิ้นเจ็ดสิบห้าบาท เดี๋ยวเราไปขอดูวิธีการทำอาหารกันนะคะ
เดี๋ยวเริ่มทำจากตัวปากหม้อธรรมดาก่อนเอ่อโดยปกติแล้ววิธีการทำปากหม้อคือเราจะราดแป้งราดแป้งลงบนปากหม้อครับวิธีการทำอาหารนี่คือเราจะใช้เป็นการ steam ก็คือใช้ไอน้ำร้อนเพื่อให้แป้งกันสุกครับ แป้งของเราเนี่ยมันก็คือแป้งข้าวเจ้าผสมแป้งมัน โดยที่ถาดเนี่ยเราก็จะทาน้ำมันบางๆเอาไว้บนถาดเพื่อไม่ให้แป้งเนี่ยติดกับถาด น้ำมันนี่ก็ไม่ใช่น้ำมันอะไรก็ได้นะฮะน้ำมันก็จะเป็นน้ำมันเฉพาะในการทำปากหม้อของทางร้านแต่อันนี้เราบอกไม่ได้ว่าเป็นน้ำมันอะไรนะ
เป็นสูตรของทางร้านนะคะ
ใช่ครับ ถามว่านึ่งนานไหมจนกว่าแป้งจะสุกพอดีครับนานไปแป้งมันก็กระด้างอันนี้ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของคนทำปากหม้อเลยฮะ
ค่ะ
พอแป้งมันสุกแล้วครับทางร้านก็จะตักแป้งขึ้นมาพับบนถาดฮะโดยที่ถาดเนี่ยเราก็จะทาน้ำมันบางๆโดยส่วนมากครับเมนูใส่ไข่เนี่ยฮะทางเราก็จะตีไข่ผสมกับแป้งลงไปเลยโดยการจะราดแป้งก่อนแล้วก็ตีไข่อีกทีหนึ่งแต่อันนี้เป็นเมนูปากหม้อไข่ม้วนมินิเราก็จะตีไข่ผสมกับแป้งแบบนี้ฮะแล้วก็ปิดฝาทำให้ไข่สุก ปากหม้อปารีสนะครับสาขาสกลนครนะครับเปิดมาจะสี่สิบปีแล้วครับส่วนกรุงเทพเนี่ยทางร้านก็มาเปิดได้ประมาณห้าปีแล้วฮะจะเป็นไส้หมูครับหมูสับครับเราใช้ส่วนที่มันน้อยที่สุดครับแล้วก็เอาไปผัดปรุงรสแล้วก็ข้างในก็จะมีต้นหอมกับกะหล่ำฮะเฉพาะสาขานี้ฮะวันที่ขายดีที่สุดใช้หมูประมาณสามสิบโลฮะ
ค่ะ
ถ้าไม่รวมสาขาอื่นนะฮะ
อ๋อมีสาขาอื่นมีสาขาที่ไหนบ้างคะ
ก็มีครัวกลางแก๊ปคิทเช่นจะมีที่วิภาวดีสามสิบหกแล้วก็ทองหล่อครับแล้วก็สกลนคร
หมูยอ
หมูยอทางร้านนำมาจากสกลนครฮะเป็นหมูยอที่ผลิตที่นู่นและเราสั่งขนส่งมาฮะ
เป็นหมูยอพริกไทยดำหรือเปล่าคะ
ใช่ครับหมูยอพริกไทยดำครับถ้าเป็นเมนูปากหม้อไข่ดาวคือไข่แดงจะไม่สุกพอเราตีไข่เสร็จเราก็จะปิดฝาเลยอันนี้ฮะพอพับเสร็จแล้วเราก็จะมาโรยหอมเจียวปากหม้อเนี่ยครับทางร้านจะกินคู่กับหอมเจียวแล้วก็น้ำจิ้มน้ำจิ้มของทางร้านนะฮะ
ตัวไส้ปากหม้อนี่ประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะ
ตัวไส้ปากหม้อก็จะประกอบไปด้วยหมูสับกะหล่ำแล้วก็ต้นหอมครับแล้วก็หมูยอ
ก็คือต้องผัดไส้ขึ้นมาก่อนนะคะ
ใช่ครับทางร้านจะผัดไส้เตรียมไว้ก่อนครับสาเหตุที่ต้องผัดไส้เอาไว้ก่อนเพราะว่าทางร้านเนี่ยต้องผัดไส้ให้แห้งต้องใช้เวลาในการผัดพอสมควรหลายชั่วโมงนะฮะถึงจะได้ไส้ออกมาไม่สามารถผัดจานต่อจานได้เพราะว่าถ้าถ้าสมมุติว่าหมูเปียกหรือหมูไม่แห้งอย่างเงี้ยลูกค้าซื้อกลับบ้านไปอ่ะมันมีโอกาสที่จะเสียได้ง่ายกว่าปากหม้อร้านเรานะครับจะไม่ไม่ใช้ผงชูรสจะเป็นการปรุงโดยที่แบบว่าไม่ไม่มีผงชูรสนะครับเป็นเมนูข้าวเกรียบกรอบครับ
เป็นสูตรของที่ร้าน หรือว่าสูตรของสกลนคร
ใช่ครับ สูตรของสกลนครครับข้าวเกรียบเนี่ยรสชาติข้าวเกรียบของแต่ละจังหวัดก็จะไม่เหมือนกันนะครับอย่างเช่นบางที่เนี่ยใช้งาดำแต่ของเราใช้เป็นงาขาวแป้งที่เอามาข้าวเกรียบกรอบเนี่ยเราเราใช้วิธีการย่างบางที่เขาก็ทอดมันจะไม่เหมือนกันมันจะแตกต่างกันแต่ละจังหวัดไม่เหมือนกันครับเมนูข้าวเกรียบกรอบเนี่ยครับจะใส่หอมเจียวไว้ข้างในเลยแต่เมนูอื่นเนี่ยเราจะเอาไว้ข้างบนบนตัวปากหม้อแต่นี้ข้าวเกรียบกรอบก็จะใส่ใส่ในตัวปากหม้อไปเลยฮะข้าวเกรียบกรอบเนี่ยพอมันโดนแป้งโดนความชื้นโดนความร้อนเนี่ยความกรอบเนี่ยจะค่อยๆลดลงอาจจะต้องเป็นเมนูที่ที่ทานก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ได้แล้วนะคะจานนี้เป็นข้าวเกรียบกรอบใส่ไข่หนึ่งร้อยบาทนะถ้าไม่ใส่ไข่เก้าสิบบาท ก็จะมีแป้งกรอบอยู่ข้างนอกนะคะแล้วก็มีแป้งนิ่มอยู่ข้างใน มีโรยหอมเจียวอยู่ข้างในมีหมูสับต้นหอมหมูยอแป้งนี่ใส่ไข่ผสมงาขาวนะ กินเฉพาะตัวแป้งก่อนนะคะยังไม่ใส่น้ำจิ้ม กรอบๆมันๆมันจากงาขาวหวานนิดๆเดี๋ยวเราชิมไส้ก่อนยังไม่ใส่น้ำจิ้มแต่หอมหอมเจียวนะ อืม ตัวไส้ก็มีรสชาติอยู่แล้วนะคะเค็มหวานมันแต่รสไม่จัดเพราะว่ามีน้ำจิ้ม อุ้ยหอมเจียวที่นี่หอมนะหอมเลยอาจจะเพราะเพิ่งเจียวใหม่ๆหรือเปล่ากลิ่นหอม น้ำจิ้มอร่อยนะหวานเค็มเปรี้ยวเผ็ด นี่เขามีพริกให้เติมด้วยนะคะแล้วก็มีมะนาวเติมเพิ่มได้ รสชาติอร่อยดีน้ำจิ้มอร่อยไส้อร่อยใส่หอมเจียวเพิ่มนะคะ เดี๋ยวกินอันนี้นะคะเมนูนี้ปากหม้อไข่ดาวเจ็ดสิบบาท จะเป็นแบบไข่ไม่สุกนะ ชอบหอมเจียวที่นี่ทั้งกรอบทั้งหอม โรยเยอะๆหอมอร่อยเลยอะ แป้งนุ่มนะคะ
แต่ละที่ร้านปากหม้อเนี่ยอัตราส่วนผสมของแป้งข้าวเจ้ากับแป้งข้าวมันเนี่ยจะแตกต่างกันทำให้รสชาติหรือความเหนียวความนุ่มของแป้งเนี่ยไม่เหมือนกัน รวมไปถึงวิธีการหมักก่อนที่จะเอามาทำปากหม้อด้วยมันจะทำให้มีการมีมีรสชาติของแป้งเพิ่มขึ้นเพราะแต่ละที่ก็จะไม่เหมือนกันเลยครับบางที่ก็จะใสบางที่ก็ขุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับอยู่ที่วิธีการของร้าน
ข้าวเกรียบปากหม้อต้มยำถ้าใครชอบเมนูแบบนี้นะคะช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจหาร้านดีๆแบบนี้มาฝากอีกนะคะ มีหมูเด้งด้วย ต้มยำเจ็ดสิบห้าบาทนะคะมีปากหม้อสี่ชิ้น มีหมูยอ น้ำเข้มข้นเลยแหละ เดี๋ยวชิมน้ำต้มยำ เปรี้ยว เปรี้ยวนำนะคะ เปรี้ยวนำไม่ค่อยเผ็ด เติมได้ มีพริก มีมะนาวเติม ไม่ค่อยหวานนะ ตัวแป้งอะนุ่ม หมูยอของสกลนคร เป็นหมูยอแบบใส่พริกไทยดำด้วยนะคะ เห็นเป็นจุดจุดดำๆ
เมนูต้มยำเนี่ยจะทำเหมือนลักษณะปากหม้อธรรมดาแต่แทนที่จะใส่หมูยอเนี่ยฮะหมูยอเราจะเอาออกมา on top ไว้ข้างนอก ข้างในก็จะเป็นไส้หมูเพราะว่าถ้าเราใส่หมูยอเข้าไปข้างในเลยเวลาโดนน้ำแล้วว่าแป้งมันจะแตก
ปากหม้อธรรมดานะคะ สี่ชิ้น หกสิบห้าบาท ถ้าหกชิ้น เก้าสิบห้าบาท ร้านนี้อยู่ติดริมถนนใหญ่นะคะ บางทีอาจจะได้ยินเสียงรถเข้ามา ตัวไส้ก็อร่อยนะคะ ตัวหมูอร่อย หมูยออร่อย หมูสับอร่อย ปากหม้อไข่ม้วนมินิ สี่ชิ้น เจ็ดสิบห้าบาทนะคะ เอาหอมมาด้วย เดี๋ยวชิมเฉพาะตัวแป้งก่อนนะคะ มีไข่ผสมมาด้วย ตัวแป้งไม่ค่อยมีรสชาติ แต่แป้งนุ่ม
ร้านอยู่ที่ถนนสุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ดครับระหว่างปรีดีพนมยงค์สิบสองถึงสิบสี่ครับลูกค้าสามารถจอดรถที่แม็กเวลูฟรีสองชั่วโมงได้เลยครับแล้วก็เดินเดินมาประมาณห้าสิบเมตร
ไปกัน
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ เต็มเลย ร้านนี้เขาเน้นสั่ง เดลิเวอรี่ กันนะคะ เพราะว่าย่านนี้รถติด ร้านนี้อยู่ถนนสุขุมวิท เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ ซอยปรีดีพนมยงค์ สิบสอง ร้านนี้ถือว่าอร่อยนะคะ วัตถุดิบดี รสชาติดี น้ำจิ้มอร่อย แล้วเดี๋ยวยังไงรายละเอียดแต่จะไว้ใต้คลิปนะคะ ยังไงช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันวันศุกร์หน้าตอนหนึ่งทุ่มค่ะ สวัสดีค่ะ ไปซื้อของต่อ ขอขอบคุณทุกยอดวิวที่เข้ามาดู ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจแค่หนึ่งวิวก็ดีใจละค่ะ และเราจะทำคลิปที่มีประโยชน์มาเรื่อยๆ ติดตามเจอกันคลิปหน้าค่ะ